นะครับก็อย่างแรกก็วันนี้มาเจอกันนะครับก็ดีใจนะครับนะบางคนก็อาจจะไปอยู่ห้องวงจรปิดนะครับแต่จริงๆแล้วก็จองไว้เต็มที่นะครับแต่ว่าเนื่องจากวันนี้ที่เราทำกิจกรรมแนะแนวเนี่ยบังเอิญมันไปติดกับวันสำคัญ วันสำคัญนะครับเขาเรียกว่าวันขบวนการ Power Ranger นะคือ จะมีแปลงร่างเป็นหัวหน้าขบวนการคือสีแดงได้นะครับนะซึ่งหลายท่านผู้ปกครองหลายท่านก็เป็นห่วงบุตรหลานอาจารย์ก็เข้าใจนะครับนะแม้แต่ตัวพี่ชายของ อาจารย์เองเนี่ยก็บอกหลานๆว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ต้องออกจากบ้านนะอะไรเงี้ยไม่ต้องออกจากบ้านนะนั่งกินขนมอยู่ที่บ้านแล้วกันนะฮะเด็กผู้ปกครองบางคนก็โทรมาถามว่าวันนี้จะเลื่อนแนวไหมอาจารย์บอกไม่เลื่อนนะเพราะ AC'CESS มีปัญหาอย่างนี้ตลอดอะ ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วก็ที่ อีกสีหนึ่ง นะครับปิดที่สยามพารากอนจำได้ไหมครับ AC'CESS ก็เป็นสถาบันเดียวที่หน้าด้านสอน นะเวลาสอนนี่แม่มีนะครับอันนี้มาเลยสั่งลูกไว้เรียบร้อยมีอะไรนะหนมปงหนมปังสั่งลูกไว้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอยู่ใน AC'CESS นอนใน AC'CESS นี่แหละ นะนั่นคือเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนมันมีตรงนี้ขึ้นมานะครับนะก็ แต่วันนี้ไม่ไรนะครับจริงๆแล้วนักเรียนเห็นว่าอาจารย์ถามแรกคำแรกเลย ปัญหาของสังคมไทยตอนนี้เกิดจากอะไรครับ ไม่ใช่ การศึกษาก็ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ ถูกไหม ถูกไหมครับ นะคือตรงนี้เนี่ยคือทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าใครจะคิดไงก็แล้วแต่เราบอกไว้ก่อนนะครับวันนี้เราจะพูดในเรื่องความเป็นจริงเพราะเราเลือกแล้วว่า จะรับเฉพาะนักเรียน AC'CESS แท้ๆบางคนบอกเพื่อนอยากมาฟังได้ไหมจาก say no นะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะครับปรากฏว่าผู้ปกครองบางท่านนะครับก็อยากเข้ามาฟังนะครับบอกว่า ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะผู้ปกครองนี้ต้องรอช่วงของคุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทำไมอาจารย์ถึง เรื่องจริงคุณพ่อคุณแม่จะเข้ามาฟังก็ได้นะแต่อาจารย์เลื่อนไปก่อนเพราะอะไรครับเพราะ นะครับเอามาแล้วครับโนเกียนะครับนะเขาเรียกว่าลิงโทนไม่ลงทุนนะครับอันนี้ <laughs> ฟังเสียงก็รู้ว่าโนเกียนะครับถูกต้องแล้วครับปิดเสียงนะครับนะเดี๋ยวจะเสียสมาธิแตกซ่าน นะปัญหาทั้งหมดตรงนี้ที่เราเห็นก็คือเรื่องเงิน ถูกไหมครับ ที่หลายคนอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้อาจารย์แทรกนิดนึงนะครับนะขอให้ได้เปิดใจให้กว้างนะครับบอกกันวันนี้ต้องเปิดใจให้กว้างนะเหมือนที่อาจารย์เคยเปิดใจกว้างมาก่อนเราต้องตัดคำว่าอะไรนะอุปทาน นะหรือที่เราเรียกว่าสิ่งที่ยึดติดออกไปก่อนนะครับนะ หรือที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปยึดติดกับ tradition เดิมๆที่สืบทอดมานานซึ่งเราก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร นะบางอย่างนะครับนะ ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนคิดว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจำเป็นไหม ไหว้เพื่อนว่าอะไรนะ ไม่รู้ คือเจอคนหน้าขอให้มึงอย่างนี้ก่อนเถอะ ถูกไหมครับเพราะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่บางอย่างนะครับหรืออย่างในประเทศอเมริกาเนี่ยนะเพิ่ง การยิงปืนใหญ่ของทหารอเมริกานักเรียนรู้จักยิงปืนใหญ่ใช่ไหมเวลาเขาทำสงครามอ่าวอะนะเขายิงปุ๊บจะเห็นว่า ทหารต้องถอยมาก่อนแล้วถึงจะกดปุ่มยิง จนมีนายพันคนหนึ่งเมื่อประมาณ 3-4 ปีแล้วเขาสงสัยว่าทำไมกูต้องเดินถอยด้วย ก็เลยสืบประวัติไปประวัติมาที่สืบทอดไปยาวนานเพราะว่าการยิงปืนใหญ่แบบนี้นะมันตั้งแต่สมัยอเมริกาทำสงครามกับอังกฤษ คือปืนสมัยก่อนมันมีแรงกระชากถอยหลังใช่ไหม มันก็ถอยดิใช่ไหมแล้วก็วิ่งกลับมาใหม่ สนุกกันใหญ่เลยมึงใช่ไหมแต่สมัยนี้ปืนมันเป็นรถแล้วปืนไร้แรงสะท้อนเคยเห็นไหมปืนใหญ่มันยิงปุ๊บมันจะมีโชครับอ่ะ เขาเลยบอกเปลี่ยน3 ปีแล้วอเมริกาเปลี่ยนหมดเลยว่าไม่ต่อไปนี้เวลายิงปืนใหญ่ไม่ต้องถอย ไม่รู้ไอ้ถอยงอยกูถอยกูก็ถอยใช่ไหมนะครับถอยถอยมันสนุกกันใหญ่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็คือเห็นว่าเป็น tradition เดิมๆซึ่งสืบทอดมายาวนานแต่ก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็น นะครับคราวนี้ ทำไมอาจารย์ถึงพูดว่าตรงกรณีนี้เรื่องรายได้นะครับเป็นเรื่องหลัก อาจารย์ถามว่าสิ่งที่นักเรียนเห็นทุกวันนี้นะครับใครรับได้ก็รับนะพูดตรงนะวันนี้เราพูดตรง hardcore นะ นักเรียนเวลานักเรียนนั่งรถอยู่ในประเทศไทยนักเรียนคิดว่าคนส่วนใหญ่ดูแล้วฐานะเป็นไง เวลานักเรียนนั่งรถเนี่ยนั่งรถเมล์นั่งรถอะไรก็ได้ มองไปรอบข้างเนี่ยโหตึกสวยเหมือนสิงคโปร์ เหมือนญี่ปุ่นไหม เหมือนออสเตรเลียทิวทัศน์สวยงามไหมนักเรียนรู้ไหมถ้าใครเคยไปต่างประเทศใครไปต่างประเทศมาแล้วยกมือครับกี่คนครับ ร่วมกิจกรรมด้วยนะวันนี้จะมีมาพูดหน้าห้องเลยนะครับ นะ นักเรียนรู้สึกบ้านเรือนเขาทึมๆเหมือนเราไหม สีสันมันจะสวยกว่าเขียวก็เขียวไม่ใช่เขียวตุ่นๆเขียวมันมีฝุ่นเคลือบตลอดเลยใบไม้อะ ใช่ไหม ตึกโทรมๆอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราอยู่สภาพอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยความคิดเราก็เป็นไงครับ โสมไม่เชื่อนักเรียนลองย้ายไปอยู่ในกระต๊อบเลย ถูกไหมสังคมมันเปลี่ยนจริงๆใครที่เคย อยู่คอนโดหลายๆที่อย่างอาจารย์เนี่ยคอนโดย้ายที่โน่นมาที่นี่เนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่าคอนโดแต่ละคอนโดเนี่ยสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน บางที่จ้องแจ้งจ้องแจ้งนักเรียนไปเดินโลตัสเคยเดินใช่ไหมบิ๊กซี ไม่เคยครับ หน้าตาอย่างนี้เต็มที่คือพวกห้างบางลำพู เคยไปเดินบิ๊กซีโลตัสแล้วไปเดินเอ็มโพเรียมพารากอนไหม ความรู้สึกเป็นไงต่างกันไหม ต่างไหม ต่าง ไปบิ๊กไปโลตัสนักเรียนจะเห็นว่าเด็กนั่งแทะถั่วเคยเห็นไหมที่เป็นถั่วที่ขายผักนั่งแทะถั่วแล้วทิ้งแล้วก็เดินกันอิเล็กเคขะนักเรียนไปเอ็มโพเรียมพารากอนเคยเห็นคนฝรั่งมายืนแทะถั่วไหมครับ ใช่ไหมนั่นนี่คือสภาพแวดล้อมที่เราชัดเจนเลยครับเพราะนี้อาจารย์ก็ฝากบอกไว้วันนั้น เราเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้คือเรื่องตังคือมันจะชิ่งไปเรื่องการศึกษา เรื่องหลายๆอย่างจริงไม่จริงสมมุตินะ ถ้าคุณพ่อเราเนี่ย มีฐานะสุดยอด นักเรียนคิดว่าคุณพ่อใช้เราเรียนโรงเรียนตอนหน้าปัจจุบันไหม ถามตรง ใช่ไหม ส่งเราไปตั้งแต่อะไรฮะเด็กๆแล้วถูกไหม ส่งไปไหนฮะ ส่งไปไหนพวกนามิเบีย ไลบีเรียเอธิโอเปียถูกไหมงั้นเราต้องเปิดใจให้กว้างยอมรับความจริงก่อนนะครับแล้วเห็นว่าบางทีอาจารย์คุยกับหลายๆคนเนี่ยที่เขา สีอะไรข้างหลังก็แล้วแต่ เขาบอกว่าอยากเปลี่ยนบ้าง อยากเปลี่ยนบ้าง เพราะว่า ถ้าไม่เปลี่ยนชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเช่นคนที่อาจารย์รู้จักดีเช่นช่างแอร์ เขา AC'CESS เขาอยากเปลี่ยนเพราะอะไรฮะเพราะเรารู้ว่าณจุดนี้เป็นช่างแอร์ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็เป็นอะไรอยู่ดี ช่างแอร์เพราะ30 หรือ 40แล้วไง45กูก็เป็นช่างอะไรอยู่ดี ช่างแอร์ ถูกไหมคนขับแท็กซี่จบป .6 อาจารย์เพิ่งมีเรื่องคนขับแท็กซี่เมื่อวาน เห็นว่าคนแต่ละไฟล่ำเนี่ยพูดไม่เหมือนกัน เฉียวตูดอาจารย์ลงมาถึงมาด่าอาจารย์เว้ย บอกว่ามีน้ำใจหน่อยนะเอ้า บอกอาจารย์บอกเอาคุณจะทำไมคุณจะเลี้ยวคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวอาจารย์บอกงี้มันบอกว่าไงรู้ไหมคันหน้าไม่เห็นต้องเปิดเลย โอ้โห <laughs> คันหน้าไม่เห็นต้องแล้วพูดไม่รู้เรื่อง นะมาว่าอาจารย์มันไม่รู้จะแบบพูดด่าอาจารย์ทำไมดูดีมาขึ้นมึงกูอะ ไม่มึงไอ้หน้าขาวบอกอาจารย์เงี้ย ผมแม่งด่ากูเจ็บปวดมากไอ้หน้าขาว ไอ้หน้าขาวไอ้หน้าพิมเสน กูพิมเสนอาจารย์โอ้โหโทษทีครับนะอาจารย์เลยถามคุณจบชั้นอะไรครับบอกจบป .6 อาจารย์บอกเออเหรอครับไม่เป็นไรฮะเขาบอกว่าแต่กูก็สูงกว่ามึงพูดกับอาจารย์เงี้ยอาจารย์ก็เลยแบบโอเคคุณสูงกว่าผมเพราะหัวมันเถิกไง อาจารย์บอกผมรู้แล้วคุณสูงอะไรกว่าผมนี่ไง <laughs> พูดไม่รู้เรื่องคือมันคนอย่างนี้พูดไงก็ไม่รู้เรื่อง ทุบกระจกรถ เห็นไหมทุบกระจกรถไปกระชากพวกนี้พูดไม่รู้เรื่องเพราะอะไรครับนักเรียนเพราะชีวิตเขาพรุ่งนี้ยังไงก็เขารู้อยู่แล้วไม่มีทางดีขึ้นกว่านี้ทั้งหมดก็จะวนกลับมาที่การศึกษา การศึกษานักเรียนลองคิด คนบอกว่าคนไม่เข้าใจต้องใจเข้าใจเราอาจารย์ก็เข้าใจเขานะอาจารย์ถึงเดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยซีเรียสอะไรเท่าไหร่เพราะว่านักเรียนลองคิดสมมติลูกนักเรียนตื่นมาตอนเช้าเลี้ยงควายถึง3 โมงบ่าย 3 โมงเคยเห็นไหมเด็กต่างจังหวัดอะ นุ่งเกงนักเรียนแล้วก็เอามาทำไมไว้ข้างนอกกองไว้ข้างนอก นั่นแหละพี่ต้าพี่ต้าก็เดี๋ยว นะแล้วก็ เอาไว้ข้างนอก เอาไปข้างนอกไปข้างนอกไปแล้วก็คือเด็กจะเห็นว่าลูกไปงงสับสนอย่าจูนนะครับบอกว่าเห็นว่าเราตื่นมาตอนเช้าเราเห็นลูกเรา เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย จบป .6 และป .6 โรงเรียนต่างจังหวัดไกลๆนักเรียนก็คงจะเคยเห็นใช่ไหม ไอ้เพชรธงขาดๆอ่ะ วิ่งกันฝุ่นตลบอ่ะกินนมบูด นะครับแล้วนักเรียนคิดว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นได้ยังไง นั้นจะเห็นว่าเหล่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เขาขอนั่งไว้กันนะเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้วัยรุ่นแล้วต้องนั่งหน่อย <laughs> นะครับนั่งนานแล้วเมื่อยก็จะเห็นว่า นะเดี๋ยวแป๊บนึงแม็กถ้า ห้องไหนที่เป็น DVD ให้มานั่งห้องสุดเลย เพราะพวกนี้คงไม่มาแล้วเพราะว่าคงติดปัญหาเรื่องเลนเจอร์ นะครับนะ ก็ นักเรียนลองคิดนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันคืออยู่ที่การศึกษาด้วยคือตัวคนกลุ่มหนึ่งในประเทศไทยที่เราเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขา คือตัวเขาไม่สามารถออกไปแล้วเพื่อจะดึงเข้ามาได้นึกออกไหม เขาต้องให้ข้างนอกกีฟอย่างเดียวถูกไหมได้เรียนลองใจเขาใจเราเพราะถ้าอาจารย์เราจุดนั้นอาจารย์เชื่อว่าเราก็เป็นแบบนั้นแหละ จริงไหม นะขณะที่อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งบอกไม่ใช่เราสร้างเองได้อะไรเองได้ใช่ไหมแต่ว่าก็มีปัญหาเหมือนกันก็คือว่า แล้วทำไม แบบเดิมและทำไมประเทศเราเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับอย่างล่าสุดนะที่อาจารย์นั่งปิ้นเมื่อเช้านักเรียนก็ดูคะแนน O-NET A-NET แล้วนี่ดูข่าวไหมครับ